ตระกูลส้มเนี่ยนะตระกูลส้มเนี่ยนะเย็นหมดเลย
มีน้ำแข็งอีกต่างหาก ครับ อ๋อครับ
นะบางครั้งบางคนเนี่ยกินส้มกันไปลูกสองลูกเนี่ยท้องอืดสามวันเลยนะ
เย็นเลย
แล้วนี่อัดกันไปเป็นแก้ว
ทีนี้ใส่ลงไปก็เกิดอะไรขึ้นคือวาระของเสมหะมาพอพอดีกัน
เย็นเลยครับ ใช่ก็เสมหะก็เย็นก็เย็นก็มาเกิดปัญหาอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะมันจะต้องมันจะต้องเรียกว่าฆ่าฤทธิ์กัน
ครับ ครับ
เราร้อนก็ต้องหาฤทธิ์อาหารที่มีฤทธิ์ฤทธิ์เย็นใส่เข้าไป
ครับ
ถ้าเราเย็นเราก็หาฤทธิ์ร้อนใส่เข้าไปนี่ร่างกายเราปอดเราเย็นเราชี้จะตายชักอยู่แล้วเนี่ยแต่เราเอาฤทธิ์เย็นใส่เข้าไป
ครับ
ส้มสาลี่แก้วมังกรฝรั่งชมพู่แตงโมส้มโอมะละกอแอปเปิ้ลพวกนี้เย็นแต่ถามว่าห้ามกินไหมเราไม่ได้ห้ามแต่ให้กินมันถูกเวลา
อืม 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 ครับ
นะครับเรากินตอนถ้าเราไปกินตอนเช้าเช้ามันก็ไม่ไหวกลางคืนเราไปนั่งกินส้มอยู่เราไปกินแตงโมอยู่
ครับ
แล้วนอนดูแช่เย็นเลยแล้วไปนอนห้องแอร์ด้วย
ครับ
ถามว่าภูมิแพ้ที่เป็นมาทั้งชีวิตเนี่ยมันจะหายได้ไหม
อืม
คุณพ่อคุณแม่รวยมากเลยนะครับก็พยายามให้ลูกกินดีอยู่ดีสารพัดอยู่นอนในห้องแอร์กินอาหารดีๆอาหารสารพัดที่มาให้ดี
ครับ อืม
แต่สิ่งที่ทำนั้นกลับกลายเป็นก็ไปทำร้ายลูก
อืม
ถึงขนาดสวดมนต์เนี่ยนะถึงขนาดสวดมนต์อ้อนวอนใครสักคนหนึ่งที่จะมารักษาลูกสาวเขา
คือรู้เท่าไม่ถึงการ ครับ
มันเละหมดแล้วนะครับขา
อืม
ถึงได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ว่ามันมองไม่เห็นเป็นเส้นผมบางภูเขา
ครับ ครับ
นี่ครับเมื่อเราเป็นภูมิแพ้ขนาดนี้ ขาเล็กขนาดนี้แสดงว่าของเสียน้ำเหลืองมันเสียแล้ว
ครับ
ของที่เป็นแผลต่างๆเนี่ยนะของมันเสีย ของเสียร่างกายเรามันก็เกิดขับออกมา
อืม
เมื่อกระเพาะอาหารนี่ไม่ย่อยนะคุณเอ
ครับ
ไม่ได้เกิดแล้วนะบอกเมื่อกี้อาหารก็เน่าใช่ไหมฮะเมื่อมันเน่าปั๊บ
ครับ
มันก็ซึมไปในร่างกายเราดูดซึมไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายอวัยวะต่างๆของร่างกายเราก็ได้รับ
ครับ
เลี้ยงสิ่งที่เสียเสียน้ำเน่าเน่านี้หมดเลยนะครับเข้าไปในกระแสเลือดต่างๆแล้วมันก็ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาตามเนื้อตามตัวของเสียนะครับของเน่านะครับร่างกายไม่ต้องการ
ความเน่าอันนั้นเข้าไปด้วยครับ ครับ ครับ ครับ
ขับออกขับออกขับออก
ครับ
แล้วถ้าปอดเราไม่ดีนี่ก็เรียกว่าปอดเราเนี่ยคุมผิวหนัง
ครับ
ถ้าผิวหนังปอดเราไม่ดีปั๊บมันก็จะผิวหนังก็จะเป็นแผลขับออกไม่มีพลังไม่มีชี่ที่จะไหลเลี้ยงรูผิวหนังเรา
อืม ครับ
ปอดไม่ดีเนี่ยนะครับพลังปอดเนี่ยจะเดินอยู่แถวผิวหนังเราก็ทำให้เกิดปัญหาเป็นแผลเป็นอะไรขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
เราจะไปแก้ไขที่ตนบอกว่าเอายามาทาต่างๆนี่มันไม่ได้
อืม
เราต้องแก้ไขที่บอกว่าเลือดเราเสียเราก็ต้องให้เลือดเราดี
ครับ ครับ
เลือดเราดีก็ตอนตอนไหนมาล่ะครับก็เกิดปัญหาว่าอาหารที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยต้องสร้างเลือดที่ดีไม่ใช่เน่า
อืม ครับก็ mordang ก็จับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินไป
ก็ต้องเปลี่ยนนี่ครับเปลี่ยนแล้วไม่ต้องทำอะไรมากนะ
ครับ ฮะ
อาจจะกินยาน้ำเหลืองเสีย
ฮะ
ให้กระเพาะย่อย
ครับ
ให้ช่วยย่อยหน่อยแล้วเอาของเสียออกแค่นั้นจบ
ครับ แล้วเขาก็ดีขึ้นเลย
ก็ต้องดีขึ้นนี่ครับ
ครับ
ดีขึ้นนี่ฮะ
อืมเส้นผมบางภูเขาอีกแล้ว
มันเป็นเส้นผมมาภูเขา
ครับ ครับ
เรามัวแต่ว่าไปรักษาโรคกันอยู่
ครับ
โรคภูมิแพ้ใช่ไหมก็เอายาภูมิแพ้กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปแก้หวัดน้ำมูกไหลใช่ไหมเอายาลดน้ำมูกกินเข้าไป
ครับ ครับ
ของเสียเนี่ยครับน้ำมูกต่างๆเนี่ยมันต้องขับออก
ครับ
เราจะกดไว้ยังไงไงเรานะครับเราต้องรักษาคน
อืม
คนที่เป็นโรค
ครับ
ไม่ใช่รักษามุ่งแต่รักษาโรค
ครับ
ขาเป็นแผลก็รักษาแผลรักษาแผลมันไม่มีทางหาย
อืม อืม อืม
ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต
ครับ ไม่งั้นเราก็จะผลิตโรคของเราขึ้นมาตลอด
แน่นอนครับเราจะมาก็เราจะเอายาที่ไหนมาทาเลยครับเมื่อเมื่อของมันเสียทุกวินาที
ครับ
นะของมันเสียทุกวินาทีแล้วก็ดูดซึมไปในร่างกายตลอดทุกวินาทีทุกวินาทีไม่เกิดปัญหา
ครับ ครับ อย่างกรณีของน้องท่านนั้นที่หมอแดงว่าเนี่ย เขาเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วต้องใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเห็นอะไรดีขึ้น
นี่ ผมว่าไม่เกินสองอาทิตย์นะยังเก่งเนี่ยนะ
ครับ
สองเดือนเนี่ยขาก็จะหายได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
หายครับ
ครับ
เพราะมันเสียเนี่ยครับ
ครับ
ก็เราเจอมามากมายของพวกนี้ที่เจอมามากมายเด็กบางคนเนี่ยยุงกัดตัวเนี่ยนะ
อืม ครับ
ต้องไปหาหมอฉีดยานะครับเพราะมันอักเสบโอ้โหมันแผลเยอะแยะเลย
แพ้ยุง อืมปูขึ้นมาเคยเห็นอันนี้ ครับ
เขาบอกว่าแพ้ยุงตัวเดียวเนี่ยครับโอ้โหเป็นปัญหามากเลยเด็กคนนั้นนะเราก็มาจับเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วนวดนะครับ
อืม
เด็กคนนั้นสบายมาก
ไม่แพ้ยุงละ
ไม่มีแพ้แล้วยุงจะกัดกี่ตัวมาเลยเชิญเลยเอายาหม่องทาทาก็หายแล้ว
อืม
มันไม่เสียไงเมื่อมันคล้ายๆว่าเลือดลมมันเดินไม่ได้มันมันมันเสียน้ำมันเน่าอ่ะใช่ไหมฮะอะไรหย่อนตุ้มไปเน่าเฟอะเลย
ครับ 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 โอ้โห
เฟอะขึ้นมา
ครับ
นะนี่คือปัญหา
งั้นโดยโดยสรุปก็คือว่าก็ต้อง เอ่อ ทานอาหารโดยที่ดูฤทธิ์เป็นหลักเลย สมมติหมอแดงถ้าจะแนะนำเลยตื่นเช้ามาเนี่ยอะไรที่ทานไม่ได้เลยบ้าง เมื่อกี้ที่บอกไว้
ก็ต้องหาอะไรที่มันไม่เย็นดิครับนะครับธัญพืชชงนะตื่นเช้านี้นะผมบอกว่าตื่นเช้าเอาธัญพืชมาใส่น้ำร้อนชงไม่ไม่ใช่เอานมใส่เข้าไปไม่ใช่เอาน้ำเต้าหู้ใส่เข้าไปกินกับ
ไม่เย็นใช่ไหมของเย็นได้แก่ ธัญพืชได้ ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นก็เรียกว่าก็เป็นซีเรียลใช่ไหม
ครับ ครับ
นะมุสลี่หรืออะไร
มุสลีอะไรเนี่ยซีเรียลอะไรครับ
มุสซีเรียลนะนะครับแต่ไปกินแบบฝรั่งเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยนะครับเราต้องหาอะไรที่มันเอาเอาเอาซีเรียลแบบไทยๆนะครับข้าวกล้องข้าวซ้อมมือธัญพืชต่างๆเอาน้ำร้อนใส่ไป
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็น กินกล้วยสักใบไอ้น้ำปังโฮลวีตสักชิ้นสองชิ้นนะครับกล้วยกล้วยสักลูกใช่ไหมอันนั้นได้แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ ส่วนพวกน้ำส้มพวกโกโก้นี่อาจจะไป
นะครับ เราเปลี่ยนเป็นน้ำขิงเนี่ยครับ
อ๋อ เปลี่ยนน้ำขิงแทนฤทธิ์ร้อนเหมือนกันครับ
ก็เราร้อนก็เราเย็นจะตายเราต้องเปลี่ยนเป็นน้ำขิงไม่ใช่ไปกินโกโก้เย็น
ครับ ครับ งั้นเช้านี่น้ำขิงร้อนนี่ถือว่าใช้ได้เลย
ใช่ก่อนก่อนจะนอนเนี่ยน้ำขิงสักถ้วยหนึ่ง
ครับ ครับ
อุ่นๆแค่นั้นพอแล้วอย่าไปกินอาหารที่มันดึกนักสามทุ่มไม่ไปนั่งกินอยู่
อืม ครับ
มันไม่ใช่เวลาคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยนะครับดึกๆเนี่ยไม่ใช่เวลากินอาหารไม่ใช่เวลาย่อย
ครับ
เราต้องปล่อยเขาพักผ่อนบ้างกระเพาะอาหารเราต้องการพักเหมือนกันนะเหมือนคนชีวิตคนเรา
อืม อืม ครับ แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับโอ้โหครับ
เราเป็นตามสิ่งที่เรากินเราเป็นตามสิ่งที่เราทำเราต้องแก้เอง
ครับ ครับ
นะครับเราอย่าไปแก้ที่ว่าไปไปแก้ที่เรียกว่า เอายากินตลอดเวลา
ครับ
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาของเราในช่วง Healthy Guide ก็หมดลงตรงนี้แล้วครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิลก แห่งดิ_อโรคยาตรงนี้เลยครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับก็ติดตามชมในช่วง Healthy Guide ของเราในแต่ละสัปดาห์ต่อไปนะครับ คุณหมอแดงจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับโรค ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งเราพบว่าเป็นเรื่องของเส้นผมบางภูเขาเท่านั้นเอง เป็นโรคที่อาจจะเกิดจากความเชื่อของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไม่ถึงกับสมบูรณ์นะฮะ เอาความเชื่อบางอย่างมาใช้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วเราคิดว่าดี แล้วเราก็สร้างโรคให้กับตัวเราเอง ก็ติดตามกันต่อไปครับ เพราะหลายโรคของท่านผู้ชมอาจจะรักษาได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่ต้องใช้เงินมากนัก ผ่านแค่กระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเท่านั้นเอง แต่สำหรับวันนี้ครับ เนื่องจากเวลาเราหมดลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมพักสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วกลับมาพบกับเราอีกครั้งในช่วงของไกด์ทริปโดยน้องแอนครับ พักเลยครับตรงนี้ครับ